แต่ว่าหลังจากที่ทางทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเขาไปแข่งไงกับเกาหลีใต้
อืม
แล้วก็แพ้ในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้ายอ่ะ ก็เลยชวดไปบอลโลกปี
ก็เลย
สองพันยี่สิบเออ
มันได้ไปบอลโลก
นะคะ ที่จะจัดขึ้นที่อินโดนีเซียนี่แหละ
อืม
พอจบเกมอะค่ะคุณแม่ทีมชาติไทยอะนะคะนักเตะเขาก็เดินนะ
อืม
จะไปขอบคุณนะคะ จะไปขอบคุณแฟนบอลที่แบบว่าเดินทางมาเชียร์นะ
อืม
มาให้กำลังใจ
อืม
แต่ โอ้โห
ที่ไหนได้
จุดพลุค่ะ
เอาเข้าไปได้ยังไงอะ?
กลุ่มคนกลุ่มเนี้ยนะคะ จุดพลุ
เออ
พลุแฟลร์ ที่แบบว่ามันก็อันตรายนะ เพราะว่ามันก็เป็นไฟทั้งนั้นเลย แล้วจุดจากด้านบนด้วยนะคุณแม่
อืม
คนก็ห่วงโหจุดแบบนี้ ถ้าแบบคนที่นั่งใกล้ๆ หรือว่านั่งข้างล่างเขาไม่ได้แบบไม่ได้ยินดีกับการจุดพลุแบบนี้
อือ ๆ โอ๊ยแม่นี่กลัวจะตายอยู่แล้ว
มันก็อันตราย
ถ้าเป็นแม่นะ
ใช่ ค่ะคุณแม่
ตกใจ ค่าตกใจเท่าไรเนี่ย
โอ้ มันจะทำให้มีโทษอะหลายกรณีเลย
อืม
ตั้งแต่ปรับเงิน
อืม
ห้ามเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันทุกรายการที่ เอ เอฟ ซี เขาดูแล
อืม
คือผลมันมีระยะยาว แล้วถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้นะคะ ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ก็เคยถูก เอ เอฟ ซี เนี่ยแหละค่ะ ลงโทษปรับเงินมาแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนบาท จากกรณีที่แฟนบอลกลุ่มหนึ่ง ไปจุดพลุแบบนี้ค่ะ ในสนามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
อืม
ล่าสุดนะคะ ก็ยังถูกคณะกรรมการ เอ เอฟ เอฟ นะคะ ปรับเงินอีกประมาณเกือบเกือบ เจ็ดแสน บาท หลังจากแฟนบอลจุดพลุแบบนี้อีกแล้วนะคะ
อืม
ในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกับฟิลิปปินส์ แล้วก็ยังมีกรณีที่ถูกปรับไปอีกประมาณ สองล้านสี่แสน บาท จากการไปจุดพลุในศึกฟุตบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา แต่การจุดพลุครั้งนี้มีคนโฟกัสไปที่คนกลุ่มหนึ่ง
อืม
นะคะ
กลุ่มไหนอะ?
คนกลุ่มนี้เป็นดราม่า กลุ่มนี้เขาชื่อกลุ่มอุลตร้าไทยแลนด์
อืม
อ่า เพราะว่าในเพจเนี่ยนะ ก็ยังมีการโพสต์ภาพเนี่ยค่ะ จุดพลุอย่างเงี้ยนะคะล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อืม เออ
แล้วก็มีการเขียนข้อความระบุบนภาพนี้ว่า แพ้แต่สวยงาม วงเล็บแฮชแท็กช่าง จุดจุดจุด พอโพสต์ภาพแล้วก็โอ้
อือเหรอ แล้วก็ทำไปเพื
แบบเนี้ย
่อ
วิพากษ์วิจารณ์ก็เกิดเป็นดราม่าในโซเชียลขึ้นมาจากเรื่องนี้ว่าทำทำไม
อืม เพื่อ
ทำทุกครั้ง
ถึงถามว่าเพื่อ
ทีมฟุตบอลไทยเราก็ต้องโดนปรับก็ต้องโดนจำกัดการเป็นเจ้าภาพ
เออ
นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย มันมีการลงโทษ แต่ก็ยังมีคนที่ทำแบบนี้ ทีนี้ก็มีคนตั้งคำถามว่าเอาพลุเข้าไปได้อย่างไร
ก็นั่นน่ะสิ แม่ถามไปแล้ว
กี่ครั้ง
เอาไปได้ยังไง
มันก็ยังเข้าไปได้อีก
เออ
เราต้องเปลี่ยน เราต้องเพิ่มมาตรการไหมว่า นอกเหนือจากสุรายาเสพติด สิ่งมีคมอาวุธต่างๆ พลุด้วยไหมที่ห้ามเอาเข้าไป ต้องตรวจแบบตรวจละเอียดอะอืม
มันก็ควรสิอืม มันต้องเช็กอย่างนั่นเลยอะ
ไม่ใช่แค่ผ่านประตูติ๊ด ๆ อย่างเดียว ต้องตรวจละเอียดเลย
เออ
เทกระเป๋าลงมาดูเลย เอาไปไหม เอาไปไหม อะไรแบบเนี้ย
อืมทำให้ช้าอีก
ช้าก็ต้องยอมแหละ ถ้าเจอ ถ้ายังมีคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่
อืม
ก็อาจจะต้องทำอย่างงั้นแหละ
คือคือทำให้คนอื่นเขารำคาญอะ
ใช่ค่ะ
ช้าอีก เพราะว่าพวกนี้
อืม
คือลงโทษเสียอย่างหนัก
ต้องหนักค่ะ
หนักเลย
ต้องหนักเลย อืม
แล้วนักบอลเราก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่
ใช
ใช่ไหม
่
ก็ต้องมาเสียภาพพจน์
ใช่ค่ะก็
อืม